5 ความลับของชีวิตที่ทุกท่านควรรู้ก่อนตายค่ะ มีผู้คนจำนวนมากเลยที่มีความรู้สึกว่าเขาไม่ชอบตัวเอง ไม่ชอบงานที่เขาทำอยู่ แต่พวกเขาก็ยังต้องทำอยู่ เพียงเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่คนเราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นได้ หลายคนไม่คิดถึงความตาย ทั้งที่ความตายอยู่ใกล้ๆตัวเราทุกคน ถ้าวันนี้ท่านยังมีลมหายใจอยู่ สิ่งที่ทุกท่านควรรู้ก่อนตายก็คือ ข้อที่ 1 ซื่อสัตย์กับตัวเอง คนจำนวนมากเกิดมาแล้วค้นหาตัวเองไม่เจอ ไม่รู้เป้าหมายด้วยซ้ำว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อใคร บางคนมีเป้าหมาย มีความฝัน แต่ขาดความซื่อสัตย์กับตัวเองในการค้นหาความฝันของตัวเองให้เจอค่ะ ข้อที่ 2 อย่าปล่อยให้เสียดาย คนจำนวนมากที่เกิดมาแล้ว และใช้ชีวิตถึงช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วชอบนึกถึงอดีตที่ผ่านมา นึกเสียดายความหลังที่ผ่านมา เช่น เสียดายที่ไม่ได้ตั้งใจเรียน เสียดายที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ เสียดายที่ไม่ได้ดูแลพ่อแม่ให้ดีกว่านี้ อย่าปล่อยให้คำว่าเสียดายเกิดขึ้นกับท่านอีกต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ใช้ชีวิตด้วยความรัก คนส่วนมากให้ความสำคัญกับวัตถุภายนอก ที่ทุกคนคิดว่านั่นคือความสุขค่ะ คือมีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรูๆ มีของใช้แพงๆ มีเงินทองมากมาย จนลืมคิดไปว่าความสุขที่แท้จริงคือการใช้ชีวิตด้วยความรัก ข้อที่ 4 อยู่กับปัจจุบัน คนส่วนมากมักเป็นทุกข์เพราะชอบยึดติดกับอดีตที่ผ่านมา เพราะทุกคนล้วนแล้วแต่มีอดีตที่เจ็บปวดด้วยกันทั้งนั้น ไม่มากก็น้อยค่ะ หรือบางคนชอบคิดถึงอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง ชอบคิดหรือคาดการณ์ล่วงหน้าไปในทางที่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นทุกท่านคะ จงอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดค่ะ ข้อที่ 5 ให้มากกว่ารับ คนจำนวนมากมักชอบรับมากกว่าการเป็นผู้ให้ คนส่วนมากคิดถึงแต่ตัวเองและครอบครัวเป็นหลัก โดยที่ไม่สนใจคนอื่นหรือคนรอบข้างเลย คนที่เขามีความสุขก็คือ คนที่ให้คนอื่นมากกว่าที่จะเป็นผู้รับ เพราะยิ่งให้เท่ากับยิ่งได้ค่ะก่อนจากกันในคลิปนี้ อย่าลืมนำ 5 ข้อนี้ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตของทุกท่านดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ